พี่น้องมาฮอดแล้ว ปู่ย่า ปู่ย่า โอ้ย ย่าเอ้ย ปู่เอ้ย ลูกหลานมาฮอดแล้วเด้อ วาสนาจั่งได้มา ลูกหลานสิมาขอสมบัตินำปู่นำย่านี่ล่ะ โปรดประทานพรให้ลูกหลานด้วย ได้สิได้มาสร้างมาก่อซอยกัน มาโฮมนะคะ อยู่ติดน้ำเลยพี่น้อง อยู่ติดน้ำ เขื่อนอุบลรัตน์ค่ะพี่น้อง เขื่อนอุบลรัตน์ทางนี้จะเป็นวิวทิวทัศน์นะคะ เพิ่นกำลังก่อสร้างค่ะ ทางนี้ก็พุ่นเขื่อน รถแล่นลงไปได้ค่ะ อ้อมไป แล้วก็ไปชมทะเลนี่ค่ะ กำลังสร้าง ทางนี้ก็พ่อหลวงพ่อองค์ใหญ่เพิ่นก็กำลังเฮ็ด กำลังสร้างนี่ค่ะ ติด เอ้ย ปู่ย่าเอ้ย ลูกหลานกราบขอขมา ขอขมาปู่กับย่าเด้อ ลูกหลานสิมาขอสมบัตินำปู่นำย่านี่ล่ะ คือได้ยินข่าวว่าปู่ย่าสมบัติหลายเนาะ แบ่งปันลูกหลานแหน่เด้อ มาขอแบ่งสมบัติจากปู่จากย่านะคะ ทางนี้ก็สิพุ่นวิว นะคะ เนาะเพิ่นกำลังก่อสร้างอยู่ค่ะ กิจศรัทธา แม่แสง ก็ได้มา ก็จะมา ขอ ขอนำปู่นำย่าก่อน ขอสมบัตินำปู่นำย่าก่อนได้สมบัติแล้วกะ จังสิมา โอ้ย ร่วม ร่วมสร้าง ซอย สร้างปู่ย่าให้แล้วเพิ่นเพิ่นกำลังเฮ็ดขึ้นไปพี่น้อง จ้านี่ค่ะ สถานที่ เหมาะเหมาะเหมาะพี่น้องอยู่ตะฟัง ตะฟังน้ำค่ะ มาเห็นแล้ว <laughs> ยะ ยะมีเฮแม่แสงก็มาเห็นโตจริงเพิ่นแล้วค่ะโตจริง หน้าตาก็คือใน คลิปใน TikTok ที่เพิ่นลงไปแหละ เนาะ วันนี้ฝนว่างตกแล้ววันนี้แดดเด้วันนี้ ไป บูชาดอกไม้ มาจุด โอ้ย ขออนุญาต ตั้งกล้องไว้กันได้อค่ะ
เอาเลยครับสามสามกำ อ่าไหว้องค์ปู่ใหญ่ก่อนข้างบน แล้วก็องค์ปู่องค์ย่าสามจุดจุดละกำครับ ครับธูปอยู่ข้างบนครับ ธูปจุดอยู่ข้างบนจุดสามดอก แม่นครับ แล้วแต่ครับ แล้วแต่สิหยอดรวม ธูปนี่หยิบได้เลยครับ
ไป ไป ขึ้นไปไหว้ปู่ย่าองค์ใหญ่ก่อนได้แล้วค่ะ ดอกไม้กับธูปสิมาขอโชคขอลาภปู่ ปู่องค์ใหญ่ก่อนเนาะค่ะเนาะ ตั้งก่อน <laughs> คลิป เอา คลิปนี้เอาไว้ก่อนเท่านี้เด้อพี่น้องเดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้า